สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมมีเรื่องเปิดใจและพูดถึงทุกท่านเล็กๆน้อยๆนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของฟลอเรียนเวียตเรื่องแรกเวียตเปิดเผยว่าเขารู้สึกผิดหวังที่ลิเวอร์พูลไม่ชนะ แม้การพลิกกลับมาตีเสมอและเก็บหนึ่งแต้มได้ จะดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่เขาอยากให้ลิเวอร์พูลชนะมากกว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลคอยอยู่ให้กำลังใจพวกเขาเสมอ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถตอบแทนแฟนบอลได้ แต่ก็รู้สึกภูมิใจเล็กน้อยที่พวกเขาสามารถยิงประตูตีเสมอได้ สถานการณ์ของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องอดทน และต้องตั้งใจทำงานหนักต่อไป เรื่องต่อมาเวียตมองภาพรวมของเกมการแข่งขันในเกมล่าสุดว่า พวกเขาไม่ได้สร้างโอกาสทำประตูจากจังหวะ open play ได้มากนักในช่วงครึ่งแรก แต่พวกเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้มากขึ้นกว่าเดิมในช่วงครึ่งหลังได้ ขอเพียงแค่พวกเขาต้องอดทนและรับมือกับความกดดันให้ได้ หรือไม่ก็เพิ่มความกดดันคู่แข่งให้มากกว่าครึ่งแรก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเขาพยายามทำ แต่พวกเขากลับโชคร้าย ถูกซันเดอร์แลนด์ยิงประตูขึ้นนำได้ก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ การเก็บได้หนึ่งแต้มดีกว่าไม่ได้อะไรเลย พวกเขาเล่นได้ดีขึ้นหลังตามหลังซันเดอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาต้องเล่นให้ดีแบบช่วงท้ายครึ่งหลังอีกครั้งในเกมหน้า เรื่องต่อมาเวียตเปิดเผยว่าทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เป็นทีมที่มีนักเตะคุณภาพน่าทึ่งมากมายภายในห้องแต่งตัว นอกจากจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแล้ว ยังเป็นคนที่ดีอีกด้วย พวกเขาแค่ต้องเล่นร่วมกันให้ดีขึ้นกว่านี้ และสร้างโมเมนตัมที่ดีให้ได้ แล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามทิศทางที่พวกเขาต้องการในเร็วๆนี้ พวกเขาแค่ต้องทำงานหนักและสามัคคีกันเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จมากขึ้น เรื่องต่อมาเวียตยอมรับว่าช่วงนี้เขาเริ่มมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของตัวเองเล็กน้อย ที่ผ่านมาเขาพยายามทำงานหนักในสนามอยู่เสมอ ทั้งตอนมีบอลและตอนที่ไม่มีบอลอยู่กับตัว แต่บางครั้งเขาก็ต้องการโชคมาช่วยบ้างเล็กน้อยในจังหวะทำประตูและแอสซิสต์ แม้เกมล่าสุดพวกเขาจะเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ทั้งที่จำเป็นต้องชนะ แต่เกมนัดหน้าพวกเขาจะพยายามเอาชนะคู่แข่งให้ได้อีกครั้ง ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของฟลอเรียนเวียตนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์หลังจบเกมกันนะครับ เรื่องแรกฟานไดค์พูดถึงเรื่องซาลาห์ว่าการตัดสินใจให้ซาลาห์เป็นตัวสำรองถึงสองเกมติดต่อกัน นั้นเป็นการตัดสินใจโดยตรงของอาเน่อร์ ตอนนี้ทุกคนในทีมลิเวอร์พูลต่างก็ต้องการทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อสโมสร แต่เขาก็ยังคงมั่นใจว่าซาลาห์จะยังเป็นนักเตะคนสำคัญของสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังพยายามจะทำให้สำเร็จอยู่ เพราะซาลาห์เป็นนักเตะที่น่าทึ่งและเคยแสดงผลงานที่ดีสม่ำเสมอออกมาให้เห็นแล้ว ซาลาห์ก็ต้องการให้ทีมกลับมาเล่นด้วยฟอร์มที่ดีและสม่ำเสมอให้ได้อีกครั้งเหมือนกัน พวกเขายังต้องการซาลาห์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจึงยังให้ความเคารพซาลาห์ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเขายังคงต้องการให้ซาลาห์เป็นหนึ่งในผู้นำภายในทีมเหมือนเดิม เขาจึงไม่กังวลกับสถานการณ์ของซาลาห์ แม้ซาลาห์จะผิดหวังที่เป็นตัวสำรองสองเกมติดต่อกันก็ตามแต่การเป็นตัวสำรองเป็นเรื่องปกติที่นักเตะต้องเจออยู่แล้วถ้าซาลาห์ไม่รู้สึกผิดหวังที่เป็นตัวสำรองสองเกมติดต่อกันก็ถือได้ว่ามีปัญหาแล้วเรื่องต่อมาฟานไดค์พูดถึงเวียตว่ามีเหตุผลดีๆมากมายที่ลิเวอร์พูลซื้อเวียตเข้ามาในสไตล์ของเขาแล้วเวียตเป็นนักเตะระดับโลกที่ยังสามารถพัฒนาให้เก่งกว่านี้ได้แต่แค่ช่วงนี้เวียตต้องการเวลาสักหน่อยเขาจึงหวังว่าเวียตจะไม่สนใจสิ่งที่โลกภายนอกพูดถึงเวียตมากนักและอย่าสนใจตัวเลขสถิติในสนามของเขามากเกินไปเพราะทุกวันนี้ผู้คนมากมายคอยจับจ้องพวกตัวเลขสถิติของนักเตะลิเวอร์พูลอยู่เสมอว่าจะทำประตูทำแอสซิสต์และเก็บคลีนชีทได้เท่าไหร่ทั้งที่ตัวเลขเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนผลงานหรือสิ่งที่นักเตะทำได้ดีในสนามทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของฟานไดค์นะครับก็เป็นว่าซาลาห์ไม่พอใจที่เป็นตัวสำรองสองเกมติดต่อกันจริงแล้วทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับสถานการณ์ของซาลาห์ในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ครับประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์หลังจบเกมของเจมส์เพียร์สกันนะครับล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์จาก The Athletic ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์ผลงานของทีมลิเวอร์พูลหลังเสมอกับซันเดอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยเจมส์เพียร์สได้ออกมาวิเคราะห์ปัญหาของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ว่ามีอยู่ด้วยกันสามปัญหาปัญหาที่หนึ่งก็คือลิเวอร์พูลสูญเสียความน่ากลัวอาร์เนอร์กำลังทำให้ทีมลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่ทีมคู่แข่งไม่กลัวและทำให้สนามแอนฟิลด์กลายเป็นสนามหญ้าธรรมดาผู้จัดการทีมซันเดอร์แลนด์ประหลาดใจที่ทีมของเขามีเวลาและพื้นที่ให้เล่นบอลมากมายแม้จะลงแข่งกับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับทีมเยือนที่มาเล่นที่สนามแอนฟิลด์ทีมเยือนกำลังมาเล่นที่แอนฟิลด์โดยเชื่อว่าพวกเขาสามารถเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ชนะที่แอนฟิลด์มาแล้วสามเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นซีซั่นที่ลิเวอร์พูลลงเล่นในสนามแบบปิดนอกจากนั้นแล้วลิเวอร์พูลยังคงทำแต้มหลุดมือในบ้านอย่างต่อเนื่องชนะได้เพียงแค่สี่เกมจาก สิบสี่ เกมหลังสุดในทุกรายการโดยเก็บได้แค่ เจ็ด คะแนนจาก ยี่สิบเจ็ด คะแนนเต็มที่ควรจะเก็บให้ได้ปัญหาที่สองก็คือปัญหาด้านสภาพจิตใจเจมส์เพียร์สวิเคราะห์ว่าตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลและนักเตะลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาด้านสภาพจิตใจหลังทีมลิเวอร์พูลฟอร์มแย่อย่างต่อเนื่องแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์กำลังรู้สึกกังวลกับผลงานของทีมแม้เล่นในบ้านก็ตามจนความวิตกกังวลได้ถ่ายทอดไปยังนักเตะลิเวอร์พูลที่อยู่ในสนามทำให้นักเตะลิเวอร์พูลแสดงความผิดพลาดและการตัดสินใจที่แย่ออกมาให้เห็นระหว่างแข่งที่แอนฟิลด์ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ช่วงท้ายเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเกือบแพ้จากการโดนซันเดอร์แลนด์สวนกลับปัญหาที่สามก็คืออาร์เนอร์ไม่สามารถกระตุ้นฟอร์มเก่งลูกทีมได้เจมส์เพียร์สวิเคราะห์ว่าในเกมล่าสุดนอกจากการ pressing ของนักเตะลิเวอร์พูลจะหายไปแล้วการจ่ายบอลของนักเตะลิเวอร์พูลยังช้าและคาดเดาได้ง่ายจนน่าเจ็บปวดใจอีกด้วยปัญหาที่แท้จริงของลิเวอร์พูลในตอนนี้ไม่ได้มาจากปัญหาซาลาห์ฟอร์มตกเท่านั้นแต่ปัญหาของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้นั้นใหญ่และฝังลึกมากกว่านั้นมากอีซักกลับมาฟอร์มหลุดอีกครั้งได้ลงเล่น แปดสิบหก นาทีแต่ได้สัมผัสบอลเพียงแค่ สิบสี่ ครั้งโดยไม่สามารถทำประตูได้เลยส่วนฟานไดค์ก็เสียการครองบอลง่ายเกินไปและเคลื่อนที่เข้าไปปิดมุมยิงช้า จนทำให้ซันเดอร์แลนด์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน เจมส์เพียร์สจึงมองว่า สาม ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่อาร์เนอร์ต้องแก้ไขโดยด่วนก่อนเกมนัดต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดทั้งหมดนั้นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากเจมส์เพียร์สนะครับก็หวังว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะปลดอาร์เนอร์ออกจากตำแหน่งหลังจบเกมคืนวันเสาร์นี้นะครับเพราะตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลมีแต่แย่ลงเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยแถมวนลูปต้องเจอกับความผิดหวังซ้ำซากอีกนะครับประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์หลังจบเกมล่าสุดของเจมี่คาราเกอร์กันนะครับล่าสุดคาราเกอร์ก็ได้ออกมาวิเคราะห์หลังจบเกมเช่นกันโดยออกมาวิเคราะห์ผ่านทาง Sky Sports เอาไว้ว่าฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเกมเสมอซันเดอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั้นน่าเป็นห่วงจริงๆและรู้สึกเหมือนว่าทีมลิเวอร์พูลกำลังถอยหลังลงคลองมากขึ้นเรื่อยๆเตะลิเวอร์พูลขาดความกระฉับกระเฉงพลังงานและความเร็วลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าสร้างสถิติย่ำแย่อย่างต่อเนื่องด้วยการเก็บแต้มได้เพียง ยี่สิบสาม คะแนนจาก สิบแปด เกมหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและชนะได้เพียง สาม เกมจาก สิบสี่ เกมหลังสุดดูเหมือนว่าอาร์เนอร์ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้มีใครบ้างทั้งที่ทีมกำลังขาดจังหวะการเล่นที่ดีและโครงสร้างการเล่นที่ชัดเจนนักเตะลิเวอร์พูลก่อความผิดพลาดง่ายๆทั่วสนามโดยเฉพาะฟานไดค์ที่ฟอร์มตกอย่างน่าตกใจฟานไดค์มีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตูแรกให้กับซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลกำลังเล่นบอลด้วยการขาดความเข้มข้นแพ้การดวลตัวต่อตัวกับนักเตะซันเดอร์แลนด์หลายครั้งยกตัวอย่างเช่นโกเมสแพ้ถึงแปดครั้งจากเก้าครั้งซาลาห์แพ้สี่ครั้งในช่วงครึ่งหลังแสดงให้เห็นว่านักเตะลิเวอร์พูลกำลังขาดความมุ่งมั่นและพลังงานส่วนเกมรุกของลิเวอร์พูลก็เล่นได้อย่างไร้ประสิทธิภาพอิซักถูกทิ้งให้ไร้ตัวตนในสนามอย่างน่าตกใจแม้จะมีค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์แต่ค่า เอ็กซ์ จี ที่อิซักสร้างได้นั้นน้อยกว่าผลงานของนักเตะตัวสำรองที่ลงมาเพียงไม่กี่นาทีส่วนอนาคตของซาลาห์กับทีมลิเวอร์พูลก็น่าจะถึงจุดสิ้นสุดในเร็วๆนี้และสถานการณ์ของซาลาห์กับลิเวอร์พูลน่าจะถึงจุดแตกหักในเดือนมกราคมหรือไม่ก็เป็นช่วงซัมเมอร์ปีหน้าทั้งหมดนั้นก็เป็นบทวิเคราะห์จากคาราเกอร์นะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้นะครับนอกจากผมจะรู้สึกเซ็งกับผลงานของทีมลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วผมยังรู้สึกเหนื่อยใจนะครับกับความเชื่อใจของคณะผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูลที่มีต่ออาร์เนอร์อีกด้วยผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าคณะผู้บริหารลิเวอร์พูลยังคงเชื่อใจให้อาร์เนอร์คุมทีมต่อไปได้ยังไงนะครับทั้งทั้งที่สถิติต่างๆก็ฟ้องให้เห็นอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปีนะครับและเลวร้ายอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆวนลูปนะครับแต่คณะผู้บริหารของสโมสรลิเวอร์พูลก็ยังคงเชื่อใจในตัวอาร์เนอร์ให้คุมทีมต่อไป เหมือนเดิมได้ยังไงนะครับหรือแค่พวกเขาไม่อยากเสียหน้าที่เลือกอาร์เนอร์มาคุมทีมเลยไม่ยอมปลดอาร์เนอร์ก็เท่านั้นไปไปมานะครับตอนนี้คณะผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูลก็มีอีโก้สูงไม่ต่างจากอาร์เนอร์เลยนะครับทั้งที่ทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกต่างแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมและรู้จุดอ่อนของทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีแต่ซีซั่นที่แล้วจวบจนทุกวันนี้นะครับประเด็นต่อมามาฟังบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจาก บี บี ซี กันนะครับล่าสุดเอียนเคนเนดีนักข่าวจาก บี บี ซี ก็ได้ออกมาวิเคราะห์จังหวะเคียซ่าสกัดบอลที่เป็นจังหวะสำคัญของเกมล่าสุดว่าบางครั้งทิศทางของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้อาจเจอจุดเปลี่ยนเพราะช่วงเวลาเพียงเล็กน้อยในสนามของเคียซ่าการวิ่งไล่และเข้าเคลียร์บอลในนาทีสุดท้ายของเคียซ่าในเกมกับซันเดอร์แลนด์ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญที่นอกจากจะช่วยทำให้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ซันเดอร์แลนด์แล้วยังถือเป็นการส่งแรงกระตุ้นให้ทีมลิเวอร์พูลช่วยกันกอบกู้สถานการณ์และเริ่มต้นสร้างความเชื่อมั่นร่วมกันอีกครั้งให้นักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆลงเล่นด้วยทัศนคติที่ยอดเยี่ยมและเต็มใจที่จะทุ่มเททำงานเพื่อทีมเหมือนกันกับเคียซ่าและเกมล่าสุดลิเวอร์พูลลงแข่งคล้ายกับคนไม่มีแรงอาร์เนอร์ควรให้โอกาสเคียซ่าลงเล่นมากขึ้นหลังเคียซ่าได้แสดงให้เห็นมาแล้วหลายครั้งว่าเขาสามารถสร้างผลกระทบที่ดีให้กับทีมได้แม้เป็นตัวสำรองการส่งเคียซ่าลงเล่นเป็นตัวจริงจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาเล่นด้วยความเข้มข้นและมีชีวิตชีวาอีกครั้งอาร์เนอร์จึงควรให้รางวัลแก่เคียซ่าบ้างเพราะเคียซ่าเป็นนักเตะที่ทุ่มเทเพื่อทีมเสมอเอียนเคนเนดีจึงมองว่าจังหวะเคียซ่าสกัดบอลในเกมล่าสุดสามารถสร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ได้ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากเอียนเคนเนดีนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากนี้เคียซ่าจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงมากขึ้นหรือไม่นะครับแต่เคียซ่านะครับก็เป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ดีมากจริงๆถ้าวันหนึ่งเคียซ่าย้ายออกจากทีมไปผมก็ขอให้เคียซ่าโชคดีเคียซ่าไม่ควรโชคร้ายมาเจอกับผู้จัดการทีมแบบอาร์เนอร์เลยนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับทุกวันนี้คิดยังไงกับเคียซ่ากันครับนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านมากๆนะครับที่ยังเข้ามาดูยังติดตาม channel เล็กๆช่องนี้อยู่นะครับตอนนี้ช่องเชียร์ลิเวอร์พูลของผมก็อยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุด เหมือนกันกับตอนช่วงเริ่มต้นทำช่องแล้วนะครับเพราะน้ำมือของอาเน่อนะครับผมทำช่องเชียร์ลิเวอร์พูลมาประมาณนะครับเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับแต่สถานการณ์ของช่องนะครับนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงเรื่อยๆทรงกับทรุดเรื่อยๆนะครับยอดวิวของช่องเชียร์ลิเวอร์พูล ก็น้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับช่องต่างๆนะครับ ที่ลงคลิปถี่และใช้ เอ ไอ พากย์เสียงนะครับ ถ้าสถานการณ์ยังแย่แบบนี้อีกต่อไปนะครับ ประมาณ สอง เดือนข้างหน้านะครับ ผมคงต้องนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบคลิปครั้งใหญ่ในช่องอีกครั้งนะครับ และถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นอีก ผมก็คงต้องหยุดทำช่อง แล้วกลับไปหางานทำอีกครั้งนะครับ ซึ่งคงเป็นไปได้ยากมากที่ผมจะได้งานทำนะครับ เพราะผมอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยัง เข้ามาดูนะครับ เข้ามากดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาแชร์ เข้ามาติดตาม เข้ามาบริจาคเงิน เข้ามาเป็นสมาชิกรายเดือนให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆจากใจครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม